สวัสดีครับ มาพบกับช่อง DIY Baysri นะคะวันนี้ก็จะ พาเพื่อนๆนะครับ มาดูวิธีการทำบายศรีเปิดทรัพย์นะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะพาเพื่อนนะครับ มาทำแม่บายศรี ในลักษณะนี้เรียกว่าบายศรีหางหงส์นะครับ โดยที่จะมีสองส่วนนะครับ ก็คือ ส่วนด้านบน แบบนี้แล้วก็ ในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งด้านหน้านะครับ นิ้วทั้งหมดที่ใช้นี่จะเป็น สิบหก นิ้วนะครับ จะเป็นแม่บายศรีหางหงส์สิบหก นิ้ว มาดูวิธีขั้นตอนการทำเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เปียยอดให้มี เป็นเปียเล็กๆก็พอนะครับ อันนี้ผมเปียไว้อยู่ที่ห้าชั้นเนาะ แล้วก็นิ้วบายศรีก็จะเป็นนิ้วบายศรีแบบธรรมดานะครับ ไม่ได้ห่อนิ้ว พอเราเตรียมหัวบายศรีเสร็จแล้วต่อไปก็คือ การเข้าช่อนะครับ อันนี้ผมทำตาม ออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมานะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ต่อหาง เปียยอดของเรานะครับ ด้วยเศษใบตอง ในส่วนแรกเราจะใส่ นิ้วอยู่ที่สี่นิ้วนะครับ ส่วนด้านบน เอานิ้วบายศรีมาวางเสร็จปุ๊บก็ แม็กไว้นะครับ ผ้านุ่งด้านหลังที่เรามาวาง กะระยะให้พอดีนะครับ แล้วก็ แม็กในส่วนของด้านหลังไว้ เมื่อเราแม็กด้านหลังไว้นะครับ เราก็ทำการห่อนิ้วขึ้นมา แบบนี้ แล้วก็ทำการแม็กไว้ นะครับ นิ้วที่สองมาวาง นิ้วที่สองมาวางนะครับ ให้ได้ระดับ เล็กน้อยนะครับ แล้วก็เอาผ้านุ่งมาวาง แม็กผ้านุ่งไว้ แล้วก็ทำการห่อมาด้านหน้านิ้วนะครับ ถ้าเราอยากให้ บายศรีช่อบายศรีของเราอวบ แล้วก็เวลาเราห่อนิ้วไปเข้าช่อก็คือ ยกนมขึ้นมาในส่วนของด้านหน้านิ้วนะครับ นิ้วที่สาม เอานิ้วมาวางแล้วก็แม็กไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ผ้านุ่งด้านหลังก็ แม็กไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็เวลาดึงยกนมขึ้นมาก็ยกนมมาทับให้อยู่ในส่วนของด้านหน้านิ้วนะครับ จะมีเศษใบตองส่วนเกินนะครับ เราก็ ต้อง เล็มออกด้วยนะครับ แบบนี้ พอถึงนิ้วที่สี่ เราก็แม็กไว้ แต่ผ้านุ่งในส่วนของนิ้วที่สี่ เราจะไม่แม็กด้านหลังนะครับ แต่เราจะกดไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเราพลิกกลับไปอีกด้านนึง มันจะเห็นรอยแม็ก แบบนี้ฝั่งนี้เราจะไม่แม็กเดี๋ยวเราจะพลิกกลับนะครับ นี่เราแม็กไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วตัดชายในส่วนเกินออกนะครับ แล้วก็หันกลับมาพลิกกลับมาแบบนี้ เอาใบตองแผ่นที่เราเตรียมไว้ มาวางไว้ ตรงนิ้วด้านนี้เสร็จปุ๊บเราก็หมุนหันกลับมานะครับ ส่วนนี้เรายังจะไม่ใส่นิ้วนะครับแต่เราจะห่อ ให้ได้ทั้งหมดสามชั้นก่อน อันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งในการทำบายศรีหางหงส์ ให้สวยงามนะครับ เราจะห่อ ห่อสักสามชั้นก่อนก่อนที่จะใส่นิ้วต่อไปนะครับ อันนี้ชั้นที่สอง ต่อไปก็คืออีก ชั้นที่สามนะครับ เป็นในลักษณะนี้ ฝั่งนี้ได้สี่นิ้วแล้วนะครับเดี๋ยวอีกมาทำอีกฝั่งนี้เมื่อเราห่อเสร็จแล้ว เราก็เตรียมเข้าช่อ นิ้วที่เหลือก็คืออีกสิบสองนิ้วนะครับนำเศษใบตอง มาต่อหาง แม่บายศรีของเรา เราแม็กไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นำนิ้วมา วางเรียง ขั้นตอนนี้ก็คือเหมือนเดิมในการเข้าช่อนะครับนำนิ้วมาวางแล้วก็แม็กไว้ จากนั้นก็นำผ้านุ่งมาวาง ในส่วนนี้เราจะแม็ก ผ้านุ่งก่อน ก็ได้นะครับหรือไม่แม็กก่อน ก็แล้วแต่เพื่อนนะครับแล้วก็วาง ดึงผ้านุ่งเข้ามานะครับชิดด้านหน้าแล้วก็แม็กไว้ ในส่วนที่มันเกินก็ต้องเล็มออกเรื่อยๆนะครับ นิ้วต่อไป ในฝั่งนี้ที่เราถักเปียสามชั้นก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ ทรงบายศรีของเราสวยขึ้นนะครับ กันไม่ให้ นิ้ว ที่ทำต่อไปติดกับ ด้านบนมากเกินไปนะครับ นี้เราก็แม็กแล้วก็ตัดให้เรียบร้อยนะครับ เราก็เข้าช่อไปเรื่อยๆนะครับจน ครบ ทั้งบนและล่างครบทั้งสิบหกนิ้วนะครับ หรือลักษณะการวางนิ้วนะครับไล่ลงมาทีละน้อย แล้วก็แม็กไว้ ผ้านุ่งแล้วก็แม็กด้านหลังไว้ก่อนแล้วค่อยห่อขึ้นมาให้ ทับในส่วนของ ให้อยู่ของด้านหน้าของนิ้วนะครับนิ้วบายศรีของเรา แล้วก็แม็กไว้ จากนั้นก็ทำการตัดในส่วนเกินออกเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เข้าช่อมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้นิ้วที่สิบสามแล้วก็คือนับ ในส่วนของด้านบนด้วยนะครับ ลักษณะในการวางนิ้วนะครับ ผ้านุ่งเราต้องแม็กหลังไว้ตลอดนะครับกันไม่ให้ผ้านุ่งเคลื่อนแล้วตัวบายศรีของเราก็ จะ ไม่เบี้ยวมาก นิ้วที่สิบห้านะครับ อันนี้ผมจะทำอย่าง รวดเร็วหน่อยนะครับ แล้วก็มาถึงนิ้วที่สิบหกนะครับนิ้วสุดท้าย แม็กไว้ให้เรียบร้อย จัดระเบียบนะครับ พอครบทั้งสิบหกนิ้วแล้วก็นำผ้านุ่งแผ่นสุดท้ายนะครับมาวางไว้ด้านหน้า เหมือนเดิมนะครับก็คือการห่อกลับมาอีกฝั่งหนึ่ง ห่อเก็บรายละเอียดให้มิดชิดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะ แม็กเยอะหน่อยแล้วก็ตัดในส่วน เกินออก อันนี้เราก็จะได้แม่บายศรี หางหงส์เป็นแม่สิบหกนะครับในลักษณะนี้ ต่อไปนะครับก็มาทำตัวแซมเป็นแม่เก้านะครับ เมื่อกี้บายศรีหางหงส์ที่เราเตรียมไว้ก็คือสิบช่อ ในบายศรี เปิดทรัพย์ หนึ่งพานจะใช้อยู่ที่ ห้าช่อนะครับอย่างละห้าช่อ บายศรีตัวแซมแม่เก้าก็ใช้อย่างละห้าช่อเหมือนกันนะครับ อันนี้ตัวแซมจะเป็นแบบการเข้าบายศรีแบบธรรมดานะครับไม่มีหัวยอด หรือว่าไม่มีเปียด้านบนนะครับ นำนิ้วแรกนะครับเอามาห่อ เหมือนการห่อเข้าช่อปกตินะครับแต่ห่อแค่ชั้นเดียว การแม็กไว้ให้เรียบร้อย นิ้วที่สอง นำมาวาง ต่อกันแล้วก็แม็กให้เรียบร้อยนะครับ ทำการเข้าช่อยกนมขึ้นมา แบบนี้ ตัวที่สามนะครับ นิ้วที่สาม มาวางแล้วก็แม็กไว้ให้เรียบร้อยนะครับ แบบนี้ที่ไม่มีเปียก็ทำ แม่ใบสีแบบที่ไม่มีเปียก็ทำง่ายนะครับ เพื่อนๆก็สามารถ นำไปประยุกต์ใช้ในงานของ ตัวเองหรือทำงานอย่างอื่นก็ได้นะครับ หรือว่าจะทำเป็นใบสีปักชามก็ได้นะครับ แล้วก็ห่อไปเรื่อยๆนะครับ จนครบเก้านิ้ว ทำแบบนี้ อันนี้ก็คือนิ้วสุดท้ายนะครับ นิ้วที่เก้านะครับ ใบสีในลักษณะนี้ก็คือจะทำง่ายนะคะ ก็คือแค่เราม้วนนิ้วแล้วก็มาเข้าช่อเลย แม็กเสร็จปุ๊บเราก็เก็บงานในขั้นตอนสุดท้ายก็คือเก็บ หันกลับมา แม็กไว้เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ตัด ส่วนเกินให้เรียบร้อย เราก็จะได้ใบสี แม่เก้าเป็นสำหรับสำหรับเป็นตัวแซมในใบสีเปิดทรัพย์ของเรานะครับ แม่เก้านี้ก็จะทำไว้อยู่สิบช่อเหมือนกัน แม่สิบหกหางหงส์เมื่อกี้ก็ทำไว้สิบช่อเหมือนกันนะครับสำหรับประกอบ ในพานหนึ่งคู่ มาถึงขั้นตอนในการประกอบพานนะครับ อันนี้กลวยที่เราใช้จะเป็นกลวยธรรมดานะครับ กลวยม้วนธรรมดา นำโฟมมาตัดให้เท่ากับ กลวยที่เราทำนะครับ แล้วก็ยัดเข้าไปข้างในกลวยในลักษณะนี้นะครับ เมื่อ ชิ้นโฟมที่เราตัดแล้วพอดีกับ กลวยแล้วก็นำตะปูเข็มปักยึดให้ เรียบร้อยนะครับ ก่อนจะประกอบนะครับ ก็ปูใบตองใส่พานให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัดขอบให้พอดีกับพานนะครับ เพื่อความสวยงาม นำกลวยมา เสียบเข้ากับพานนะครับ กะระยะให้กลวยอยู่ตรงกึ่งกลางพานมากที่สุดนะครับ ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นกำหนดจุดที่เราจะ ประกอบแม่บายศรีนะครับ เพราะว่าในพานนี้มี บายศรีหางหงส์ แม่สิบหกอยู่ที่ ห้าช่อนะครับ กะระยะให้ได้ห้ามุมก่อน จากนั้นนะครับก็ประกอบ บายศรีหางหงส์แม่สิบหกนะครับ เสียบเข้าไปกับพานตามมุมที่เรากำหนดไว้ ก็ปักช่อที่สองนะครับ ประกอบช่อที่สองเข้าไป แล้วก็ประกอบ ช่อที่ สี่นะครับ ประกอบแม่สิบหกครบทั้งห้าช่อแล้วนะครับ ต่อไปก็คือจะเป็น ตัวแซมแม่เก้านะครับ แต่ว่าตามรูปแบบที่ลูกค้าให้มาก็คือแม่เก้าจะประกอบแล้วก็ หันออกมาอีก ในลักษณะ แม่เก้านะครับจะประกอบในลักษณะที่หงายขึ้นนะครับ รูปแบบพานที่ประกอบก็คือเป็นพานที่รูปแบบของลูกค้ากำหนดให้มาแบบนี้นะครับ ในรูปแบบของพานบายศรีเปิดทรัพย์นะครับ ก็ขึ้นอยู่ และไอแล้วแต่พื้นที่นะครับว่า ในแต่ละท้องถิ่นจะใช้แบบไหนนะครับ ถ้าเพื่อนๆนำไปทำ ตามหรือว่านำไปทำให้ลูกค้าก็ สอบถามลูกค้าก่อนนะครับว่า ในหนึ่งพานลักษณะเป็นแบบไหนใช้ แม่สิบหกกี่ตัวหรือว่าใช้บายศรีหางหงส์แบบ แม่เท่าไหร่จำนวนแม่เท่าไหร่ก็ประมาณนี้ครับ พานที่สองก็ประกอบในลักษณะเดียวกันนะครับ กำหนดมุมนะครับใน การประกอบ ให้มีระยะห่างเท่ากันนะครับ เพื่อความสมดุลของแต่ละพานแล้วก็เพื่อความเท่ากัน ของการประกอบบายศรีนะครับ ประกอบเสร็จก็ฉีดน้ำมันมะกอกนะครับ เคลือบเงา ให้เรียบร้อยก่อนที่จะประดับมาลัยแล้วก็ ประดับดอกดาวเรืองนะครับ ในแถวด้านล่างสุดนะครับ ปักดาวเรืองเรียงดอก ให้ดอกชิดกันเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีดอกดาวเรืองเยอะเนาะ ดอกดาวเรืองที่ใช้สมควรเป็นดอกดาวเรืองที่เป็นดอกขนาดเล็กนะครับ จะพอดีในการปัก แซมเข้าไปในพาน จากนั้นนะครับก็แซมด้วย ดอกดาวเรืองที่ ประดับ มาไม่รวยตรงกลางนะครับ ไว้ ในด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็คือประกอบ ไอใส่มาลัย ซีกดอกรักนะครับ ที่ร้อยเตรียมไว้ก่อนแล้ว มีเวลาว่างก็จะใส่มาลัยให้ลูกค้าเยอะหน่อยนะครับ ประกอบมาลัยแต่ละชิ้นนะครับ ก็ ใช้ตะปูเข็ม ปักยึดด้วยนะครับ กันไม่ให้มาลัยของเราเคลื่อน หรือเวลามาลัยมันเหี่ยวตัวลงก็มาลัยมันจะไม่ย้วยนะครับ อันที่สองก็ทำเหมือนกันนะครับ ประดับดอกไม้เสร็จแล้วก็ใส่ มาลัยที่เตรียมไว้ ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดที่จะใส่มาลัยซี่ก็สามารถใช้มาลัยพวงเล็กๆนะครับ นำมาคล้อง กลวยก็ได้นะครับ หรือถ้าใครสามารถสั่งมาลัยแบนหรือสามารถร้อยมาลัยแบนได้ก็ ใช้มาลัยแบนได้นะครับ มาลัยลักษณะไหนหรือเป็นมาลัยมะลิก็สามารถใช้ได้หมดนะครับ สำหรับบนยอดสุดนะครับ จะใส่ด้วยดอกบัว นะครับ ดอกบัวกับดอกดาวเรืองนะครับ เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บายศรี บายศรีเปิดทรัพย์ของเรานะครับหนึ่งคู่ เพื่อนๆที่เข้ามา รับชมวิดีโอในช่อง DIY Baysri นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ